สวัสดีค่ะ อรุณรัตน์จะมาสรุปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาพอากาศสุดขั้ว ใต้ระวังฝนหนัก เหนืออีสานหนาวเย็น สำหรับภาคใต้ตอนล่างอย่างต้องเฝ้าระวัง แม้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนออกไปปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่าง และช่องแคบมะละกาแล้ว แต่เนื่องจากยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่าง โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ข้อควรระวัง ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงยังต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่ม ในส่วนของทะเล คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกำลังอ่อนลง แต่ยังมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และสูงมากกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนอง ประเทศไทยตอนบน อากาศเย็นลงและมีลมแรง เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็น ข้อควรระวัง ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง อัปเดตพายุโคโตะ พายุโซนร้อนโคโตะบริเวณประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในวันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น การเคลื่อนที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ผลกระทบต่อไทย พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่จะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น สรุปข่าวพยากรณ์สั้นๆ ภาคใต้ตอนล่าง พัทลุงถึงสตูล ฝนยังหนัก ส่วนเหนืออีสานเตรียมรับมือกับความหนาวเย็นและลมแรง อรุณรัตน์รายงาน